น้ำฝนไม่ไหวแล้ว อากาศร้อน คนดูขึ้นหรือยังนะ ขึ้นหรือยังเอ่ย มาหรือยัง โอเค คอมเมนต์ คอมเมนต์มาหรือยังเอ่ย มาละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะคะ ก็ห่างหายไปนานมากๆ เนาะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi นะคะ เสียงยังแบบ <laughs> เป็นหวัดยังไม่ค่อยหายดีเลยค่ะ สวัสดียามค่ำค่ะ สวัสดีค่ะ น้องฝนอยู่หมู่บ้านอะไร อยู่หมู่บ้านแม่สลองในค่ะ หรือว่าหมู่บ้านเทิดไทยนะคะ ฝนตกไหมบนดอย บนดอยช่วงนี้อากาศร้อนมากๆ เลยค่ะ ไม่มีฝนนะคะ ฝนมันจะตกแบบแป๊บๆ หนึ่งแล้วก็หายไปแบบนี้ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ <laughs> คิดถึง คิดถึงพี่ๆ ทุกคนเหมือนกันเลยนะคะ คิดถึงค่ะ ทานข้าวหรือยัง ยังเลยค่ะ มาแล้ว ไม่สบายเหรอครับ ใช่ เป็นหวัดค่ะ ยังไม่ค่อยหายดี เสียงก็เลยยังไม่ปกติค่ะ สวัสดีน้องฝน ไม่ได้เจอกันนะ คิดถึง คิดถึงเหมือนกันค่ะ คิดถึงพี่ๆ ทุกคนเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างที่น้องฝนไปไหนนะ ไปลาดฉานมาเนาะ ไปนานมาก รอบนี้ก็คือ <laughs> แบบยังไงอะ เกือบประมาณ 1 เดือนเต็มๆ เลยนะคะ ที่น้องฝนไปเนาะ ก็ได้ประสบการณ์หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเลยนะคะ วิวก็สวย คนก็สวย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน้องฝน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สบายดีกันนะ สบายดีกันทุกคนใช่ไหมคะ ยังไม่ลืมน้องฝนใช่ไหม <laughs> กินข้าวกันหรือยังคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องฝนด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้แชร์ก็อย่าลืมแชร์ลงกลุ่มให้น้องฝนด้วยนะคะ คนไม่ร้อนเท่าที่อะไรนะ รากับอะไรนะ ที่รากระมั่งอะไรเอ่ย ยังไง อากาศร้อนค่ะ บนดอยร้อนมากๆ จริงๆ อากาศร้อนจริงๆ สวัสดียามค่ำน้ำฝน สวัสดีค่ะ สวัสดีน้ำฝน FC สุราษฎร์ธานี ขอบคุณค่ะ คิดถึงจังเลย คิดถึง ทุกๆคนเหมือนกันเลยนะคะ คิดถึงก็เลยรีบกลับมา รีบตัดต่อ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ปล่อยคลิปในเทิดไทยต่อนะคะ เทิดไทยช่วงนี้ก็มีอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมตามฤดูกาลนะคะ ก็อาจจะซ้ำเหมือนปีที่แล้วบ้างเนาะ ในเทิดไทยอย่างนี้นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนค่ะ อากาศช่วงนี้บนดอยก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็แดดร้อน ร้อนมาก วันนี้ร้อนอบอ้าวนะคะ แล้วก็มีฝนแป๊บหนึ่ง แล้วก็หายไปแล้วค่ะ แชร์ให้แล้วครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีน้องฝน ลืมคนสวยน่ารักไม่ได้หรอกครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ ไปหารถด่วนหรือยังคะ รถด่วนยังไม่ได้ไปเลยค่ะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ไปถ่ายคลิปเลยนะคะ ก็พัก ช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่พัก แล้วก็ตัดต่อคลิปด้วยนะคะ แล้วก็เสียงน้องฝนก็ยังกลับมาไม่ปกตินะคะ ก็เลยยังไม่ไปค่ะ กลับมาอยู่บ้านแล้วเหรอครับ ใช่ค่ะ น้องฝนสวยขึ้นเยอะเลยจ้ะ <laughs> น้องฝนจะบอกว่าน้องฝนไปที่อะไรนะ ไปบ้านพี่โมอ่ะ คือช่วงนั้นน่ะใช่ไหมว่า ช่วงนั้นน่ะ คือน้องฝนน้ำหนักขึ้นเยอะมาก ปรื๊ดขึ้นมาจนจะ 55 แล้วอ่ะ จากที่นั้นน่ะ ไม่ นั้นน่ะน้องฝนอ่ะ 48 ใช่ไหม พอไปบ้านพี่โมอ่ะ คือกับข้าว เขาทำกับข้าวให้กินอ่ะ มันอร่อยมาก แล้วก็ต้อง เขาจะให้กินข้าววันละสามมื้อใช่ไหม มันไม่ใช่ข้าวเจ้าด้วยนะคะ มันเป็นข้าวเหนียวด้วยไง แล้วก็กับข้าวมันอร่อย พอกินไปกินมานี่คือ <laughs> ได้ตุ้ยๆ กลับมาแบบนั้นเลยนะคะ น้ำผึ้งยังมีขายไหม ยังมีขายค่ะ ขายตลอดทั้งปีเลยค่ะ ก็เลยเพิ่มขึ้นเยอะเลย กลับมาที่ไทยก็ลดน้ำหนักค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไม่ได้ดูสาวดอยนานแล้ว อย่าลืมดู อย่าลืมไปดูด้วยนะคะ ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ ตอนนี้ยังไม่รู้เลย ยังไม่ได้ชั่งเลย ไม่กล้าชั่ง กลัวมากๆเลยค่ะ คิดถึงมากเลย คิดถึงเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะคนสวย ไปเที่ยวสนุกไหมครับ สนุกค่ะ สนุกมาก แล้วได้ประสบการณ์หลายๆอย่างนะคะ การเดินทางรอบนี้เนี่ย โอ้โห ลำบากไหม มันก็ลำบาก แต่ว่าสนุกดีค่ะ เอาหาประสบการณ์ใหม่ๆ อะไรอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะน้องฝน คุณพ่อคุณแม่สบายดีหรือเปล่า สบายดีค่ะ สบายดีทุกคนเลยนะคะ มีกระเป๋าสาวดอยไหม น้องฝนคิดอยู่ว่าจะเอากระเป๋าลาหู่มาขายอีกรอบนึงดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่ากระเป๋าลาหู่ที่ออกมาใหม่ๆอ่ะ มันอะไร เขาเรียกว่ายังไง มันสวยมาก สวยกว่าที่น้องฝนเคยเอามาขายอีกนะคะ ชอบบรรยากาศที่ลาดช้าง ลาดช้าง ใช่ ใช่ ชอบมาก น้องฝนก็ชอบ มันเป็นบรรยากาศธรรมชาติแบบมันบ้านๆ มากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆได้ลองไปสัมผัสเองนะ โอ้โห น้องฝนจะบอกเลยว่าแบบ เหมือนสมัยก่อนที่เราใช้ชีวิตเหมือนตอนเด็กๆ อย่างนั้นเนาะ คือมันไม่ได้วุ่นวาย แล้วก็ไม่ได้รับรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ โซเชียลอะไรต่างๆ อย่างเนี้ย เพราะว่าที่นู่นมันไม่มีสัญญาณอย่างเนี้ยค่ะ แบบปานไปแล้วครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้ำฝน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยากให้น้ำฝนทำคลิปอะไรแบบไหนก็อย่าลืมแม้มานะคะ ข้าวหลามวิวสวย ใช่ ขอบคุณค่ะ ติดตามตั้งแต่ไปออกรายการซุปเปอร์ร้อย ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ หายป่วยไวๆ ครับ ขอบคุณค่ะ มีความรู้สึกไปบ้านนานา รู้สึกใช่ไหม รู้สึกก็ดีใจนะคะ ที่เราได้ไปสัมผัสบรรยากาศบ้านของพี่โมเขาเนาะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านไทยใหญ่ด้วย ซึ่งน้องฝนไม่เคยเดินทางไปไกลขนาดนี้มาก่อนนะ ตั้งแต่อะไรนะ ตั้งแต่โตขนาดนี้ไง มาเป็นครั้งแรกของน้องฝนเลย ก็ได้ประสบการณ์ได้หลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้การทำอาหารของไทยใหญ่กับลาหูด้วย เดี๋ยวถ้าอะไรนะ เดี๋ยวถ้าปล่อยคลิปขอไปเที่ยวลาเซียวเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูไทยใหญ่ดู เปลี่ยนไปจากเมนูลาหูไปเป็นไทยใหญ่บ้าง เพราะน้องฝนก็ได้หลายเมนูเลยจากพี่เขานะคะ พี่เขาทำอาหารเก่งมากๆ เลย กลับมาคราวนี้ผอมไปเยอะนะน้ำฝน ใช่ ผอมไหมก็ไม่ได้ผอมนะ น้ำฝนว่าไม่ได้ผอมนะ ช่วยแชร์ลงกลุ่มให้น้ำฝนแล้ว ขอบคุณมากค่ะ ไปพม่ากลับมาแล้วเนาะ กลับมาแล้วค่ะ น้องน้ำฝนคิดถึงนะ ขอบคุณค่ะ ถามหน่อย ระหว่างรัฐฉานเหนือกับรัฐฉานใต้ ไหนเจริญกว่ากัน ที่ดูๆ ในคลิปเป็นรัฐฉานใต้ใช่หรือเปล่า เป็นรัฐฉานใต้ ใช่ ใช่ค่ะ มันทุกที่เลย มันก็คือแบบเจริญไหม มันก็เจริญในระดับหนึ่ง ไม่ได้เจริญมากอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ก็ถ้าเป็นในเมืองก็คือเหมือนบ้านเราอะ มันคือเหมือนคล้ายๆ แบบ มันจะเป็นแบบยังไงอะ แบบ มี ถ้าเกิดว่าในเมืองก็คือจะมีไฟฟ้า มีอะไรเหมือนในที่น้องฝนอยู่ในเทิดไทย สำหรับเทิดไทยที่นี่ฝั่งไทยอ่ะ ก็คือจะเป็นในเมืองของฝั่งรัฐฉานฝั่งนู้นอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ลงคลิปวันไหนบ้าง ลงคลิปจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์หนึ่งน้องฝนจะลงคลิป อาทิตย์หนึ่งน้องฝนจะลงสี่คลิปนะคะ ชอบสำเนียงการพูดของน้องน้ำฝน ขอบคุณค่ะ เชิญน้องโมมาเที่ยวบ้านฝนบ้างค่ะ ใช่ น้องฝนเชิญ บอกให้แล้วว่าถ้าน้องอะไรนะ <laughs> จำชื่อน้อง ลูกของพี่โมไม่ได้แล้ว ถ้าน้องโตอะบอกให้เขามาเที่ยวไทยบ้างอย่างนี้ เราจะได้อันนี้เนาะ มาเห็นประเทศไทยอะไรต่างๆ อย่างนี้นะคะ เพราะพี่โมก็เคยมาทำงานที่ไทยเนี่ยนานมากๆ แล้ว ก็เลยอยากให้มาเที่ยวอีกค่ะ ไปเที่ยวราชานสนุกไหม สนุกค่ะ สนุก เพราะว่ามันเป็นการเดินทางแล้วหาประสบการณ์ใหม่ๆ กับสามพี่น้องอะไรอย่างเนี้ย การเดินทางไปก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงไหม มันก็สูงนะคะ ค่าใช้จ่ายก็สูง แต่ก็ค่ารถอะไรต่างๆ เนี่ยไม่แพงนะคะ เพราะน้องฝนนั่งรถสองแถวอะ ถ้าเป็นฝั่งไทยนี่คือจะเป็นนั่งรถสองแถวอยู่นี่ มันก็จะถูกหน่อยอะไรอย่างเนี้ยค่ะ น้องฝนมีน้ำผึ้งไหม น้ำผึ้งยังมีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากมีลูกของน้องชายน้องฝนจะ <laughs> อยากให้ลูก อยากให้ลูกใช่ไหม อยากให้ลูก อยากให้หลานน้องฝนใช่ไหม เคยถ่ายลงให้แล้วนะ ไปเที่ยวสนุกไหม สนุกค่ะ ไม่ได้มาไลฟ์สดนาน ใช่ น้องฝนไม่ได้มาไลฟ์สดนานมากๆ เลยค่ะ วันนี้น้องนามูกับนาลาไปไหนคะ ไม่เห็น วันนี้เหรอ นางกำลังอาบน้ำอยู่เลยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เวลาที่น้องฝนมา เอาขาตั้งกล้องมาตั้งใช่ไหม จะมาไลฟ์สดใช่ไหม ไปละ เอาผ้าเช็ดตัวเข้าไปในห้องน้ำละ <laughs> มาเที่ยวกรุงเทพครับ ถ้ามีโอกาสนี่อยากไปค่ะ ที่ราชาน อะไรนะ ถ้าหารบไกลอยู่ไม่กล้าไปเที่ยวกลัว อ๋อ มันเป็นคนละที่ค่ะ ที่น้องฝนไปกับที่นู่นเนี่ยมันเป็นคนละที่กันเลย ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าน้ำฝน สวัสดีค่ะ งบเท่าไหร่คะ ไปเที่ยวพม่า เท่าไหร่เหรอ ประมาณ รวมๆ น้องฝนจำไม่ได้แล้ว <laughs> ลืม แต่ช่วงเนี้ยเงินพม่าอะ ถ้าเกิดว่าเอาเงินไทยไปแลกเป็นเงินพม่า มันจะได้เยอะไง มันก็เลยโชคดีตรงที่ว่าเงินพม่ามันอ่อนอย่างนี้ แล้วก็ค่ารถอะไรต่างๆ ค่ากิน ค่าที่พักอะไรต่างๆ ก็เลยไม่แพงอย่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องน้ำฝนน่ารักที่สุด ขอบคุณค่ะ ช่องพี่โมพิมพ์เข้าไป ไม่ได้แนะนำหน่อย น้องฝนก็มีลิงก์ใต้อันนี้ให้อยู่นะ ใต้คลิปอะค่ะ ติดตามอยู่น้องฝน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่ยังไม่ลืมแล้วก็ยังติดตามน้องฝนเนาะ ติดตามกันไปเรื่อยๆ นะคะ คิดเดินทางราชาทั้งหมดกี่วันคะ ทั้งหมดกี่วันมันก็เยอะอยู่นะ ลาวพม่าเงินฟ้องครับ ใช่ หน้าหนาวบ้านน้องฝนส่วนใหญ่เขาหาอะไรคะ หน้าหนาวเหรอ หน้าหนาวส่วนใหญ่ หน้าหนาวเหรอ <laughs> หน้าหนาวก็ส่วนใหญ่จะเป็นเที่ยวมากกว่าเนาะ พักผ่อนอะไรอย่างเนี้ยค่ะ นานแล้วไม่ได้ฟังคนขี้โม้ โอ๊ย <laughs> น่ารักไม่เจ็บจ้ะ สวัสดีค่ะ น้องน้ำฝนไปเที่ยวสนุกไหม สนุกมากๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ โพจะติดตามไปตลอดชีวิต ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน้ำฝน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ยังเป็นกำลังใจ แล้วก็ยังติดตามช่องน้ำฝนนะคะ คิดว่าจะลืมกันไปซะแล้ว เอ้ย ว่าทำไมนกเขานี้ ดูคลิปอะไรนะ ดูทุกคลิป ดูโฆษณาน้องฝนด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีไหม สบายดีค่ะ สบายดีทุกคนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะที่ชมคลิปของฝ่าราชาไปนะคะ ราชานี่ก็จะจบคลิปแล้ว พรุ่งนี้ก็จบแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะจบแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเป็นคลิปสุดท้ายแล้วแหละ ที่น้องฝนจะอยู่ในบ้านพี่โมแล้วก็จบแล้วเนาะ แล้วก็จะไปที่ไหนอะไรยังไงต่อก็ติดตามกันไปยาวๆนะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ คลิปฝั่งนู้นเนาะก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ หน้าหนาวรอดูน้องฝนแก้มแดง อุ๊ย น้องฝนไม่ชอบหน้าหนาวเลยอะ จริงๆ หน้าหนาวมันเป็นอะไรที่หาถ่ายคลิปยาก แล้วก็ไม่อยากทำแบบ ยังไงอะ ไม่อยากลงน้ำอะ มันหนาวหนาวนะบนดอยจริงๆ ติดตามตลอด ขอบคุณค่ะ น้องฝนไปเที่ยวนานๆกี่วันคะ 1 อาทิตย์ค่ะ ตอนนี้อยู่เทือกไทยค่ะ ช่วยพี่โมมาบ้านน้องฝน ช่วยพี่โมน้องปลา <laughs> ได้เลย ถ้าเกิดว่าพี่โมมาเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวน้องฝนเนี่ยจะไม่อะไรนะ จะไม่พาไปแบบที่สวยๆอะไรอย่างนี้หรอก น้องฝนจะพาไปป่าทุกคนเหมือนกันหมดเลย ถ้าเกิดว่าใครที่มาหาน้องฝนนะ ไปนอนป่าจ้า อย่างนี้ไง ตอนนี้อะไรนะ น่ารัก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องฝนน่ารัก ขอบคุณค่ะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ คิดถึงทุกๆคนเลย ตอนนี้อยู่พม่าหรือไทย น้องฝนกลับมาไทยแล้วค่ะ ทานข้าวกันหรือยังเอ่ย ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะ น้องฝนยังไม่ได้กินข้าวเลย ช่วงนี้ก็คือกำลังคุมน้ำหนักอยู่นะคะ <laughs> เพราะว่าพี่ๆหลายคนก็ที่ไปอ่านเจอในคอมเมนต์ใช่ไหม บอกให้น้องฝนว่าลดน้ำหนักด่วน อ้วนขึ้นแล้วนะ ไม่สวยแล้วนะ <laughs> อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็เจอเยอะ เจอเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ทักเยอะเหมือนกันเรื่องน้ำหนัก ก็ตอนนี้ก็คือเริ่มลงบ้างแล้วนะคะ สู้ต่อไป ติดตามตลอด ขอบคุณค่ะ ที่นู่นเป็นธรรมชาติจริงๆ กระทั่งอาบน้ำเขายังใส่ผ้าถุงกันเลยจริงๆ ใช่ น้องฝนก็ชอบมากๆเลยเนาะ ชอบแบบ มันเป็นทุกอย่างคือมันเป็นธรรมชาติหมด มันเป็นบ้านๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เงียบสงบมากเลย ที่เราไม่มีไฟฟ้าด้วยไง แล้วเราจะทำอะไรยังไง ก็คือใช้เท้าเดินไปอย่างนี้ เหมือนนู่นเลยนะคะ ก็คือสบายมากๆเลยเนาะ อย่างเนี้ย แต่มันจะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียหน่อยนิดนึง อะไรอย่างเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ค่ะ แต่โอหนูขอจะเตะ อุ๊ย น้องอ้วน น้ำมา Hk'aˬ k'ai na laˇ awˬ chi ve yaˇ suhˍ k'ai laˇ maˇ te ngaˬ chaw te chehˇ ve kaꞈ moˍ leh ne. Awˬ chi na bon jaˇ moˍ leh ngaˬ lehˉ suhˍ te chehˇ ve.
ไปแล้ว ไปแล้ว ไล่แล้ว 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 ไล่ไปหมดแล้ว ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อยู่ไหน อยู่เทิดไทยค่ะ น้องฝนกลับมาจากพม่าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่เทิดไทย แล้วก็ช่วงนี้ก็คือพักก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะลุยป่าต่อ โอ้โห เยอะเลยนะคะ ที่จะถ่ายทอดให้พี่ๆ ได้รับชมเนาะ น้องฝนได้ไปในอะไรนะ ในลาวไหม ลาวเหรอ มี ตอนแรกก็คือน้องฝนตัดสินใจว่าจะไปประเทศลาวกับประเทศ นี่ไงที่จะไปราชากับประเทศลาวเนี่ย น้องฝนตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดี แล้วก็คิดได้ว่า เออ ก็คือไปหาพี่โมดีกว่า ก็เลยไปเลย <laughs> นารามีไหนครับ อยู่บ้านค่ะ ทำไมมืดจังนิดหน่อย ทักทายสวัสดีค่ะ อย่าเห็นน้องนาราไปไหน กำลังอาบน้ำอยู่เจ้า สวัสดีจ้า อากาศหนาวไหม อากาศไม่หนาว ช่วงนี้บนดอยร้อนมากๆ แล้วอบอ้าวมากๆ เลยค่ะ สวัสดีจ้าน้ำฝน สวัสดีค่ะ ช่วงนี้บนดอยก็จะไม่มีอะไร ก็คือเป็นช่วงรถด่วนเนาะ ก็คือหารถด่วนกัน ปีนี้รถด่วนเยอะเนาะ รถด่วนจะเยอะเลย ภาษาอะไรนะ ภาษาไทยเก่งมากครับ ชัดถ้อยชัดคำ ไม่เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม <laughs> เมื่อก่อนนี่คือยังไม่ค่อยได้ ตอนนี้ก็คือเริ่มฝึก ค่อยๆ ฝึกขึ้นมาแล้วค่ะ อู้ อะไรนะ อู้เมืองได้ก่อเจ้า ไม่ได้เลยค่ะ มีแพลนไปลาวอีกไหมครับ ไม่มีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ไปไหนค่ะ เพราะว่าหมดแล้ว งบที่น้องฝนเก็บมา <laughs> มันไปกลับไปเที่ยวฝั่งนู้นหมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว น้องฝนรูปร่างอะไรนะ น้องฝนรูปร่างเริ่มปกติแล้ว ขอบคุณค่ะ เริ่มจะกลับมาเป็นอันนี้แล้วนะคะ คนตัวเล็กๆ แล้ว เธอไม่ใช่คนออกไปซูเปอร์ไทยหรือเปล่า ใช่ค่ะ เรียนจบ ม.6 แล้วหรือยัง จบแล้วเจ้า หารถด่วนมาขายให้หน่อยครับ ได้นะเอก อันนี้หรือเปล่า ใช่ค่ะ น้องฝนไม่แน่ใจว่าถ้าเราเอารถด่วนสดๆ แล้วมาขายอะ มันจะส่งไปได้หรือเปล่าอะไรยังไง เดี๋ยวจะศึกษาดูก่อนเนาะ เพราะว่าปีนี้รถด่วนออกเยอะเหมือนกัน น้องฝนยังไม่ได้ไปหาเลย เดี๋ยวจะไปหาถ่ายคลิปอยู่จ้า ยังไม่ได้ไปเลย ช่วงนี้ก็คือยุ่งๆ กับการตัดต่อคลิปอะไรอย่างเนี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สบายดีค่ะ ทุกคนสบายดีเนาะ ก็ ตัวอ้นเป็นยังไงบ้าง ตัวอ้นเหรอคะ ตัวอ้นตอนนี้ก็คือ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่า ที่คลอดลูกออกมาใหม่ๆ แล้วก็กินข้าวได้อะไรอย่างเนี้ย น้องฝนก็ปล่อยขายไปหมดแล้วเนาะ ไม่ได้เก็บไว้ เพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็มันไม่มีอะไรนะ มันไม่มีแบบอันนี้ไง ค่าอาหารให้น้องอ้น แล้วก็มาพื้นที่มาแคบ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากินข้าวได้อะไรได้ก็น้องฝนก็ปล่อยขายไปนะคะ แปลกนะ ดูคลิปน้องฝนไปพม่าไปบ้านพี่โมอะไรเขาไม่ขึ้นไม่ทันแล้วอ่ะ คลอดช้าคะ ขอบคุณค่ะ จบ ม.6 เข้าต่อมหาลัยแม่ฟ้าหลวง ตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะ กลับมากี่วันแล้ว กลับมาหลายวันแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อย่ากินมันนะ พี่สงสาร <laughs> ไม่กิน ใครบอกว่าจะกินตัวอ้วน น้องฝนไม่กินหรอก น้องฝนเลี้ยงเอง น้องน่ารักนะ จริงๆ เก็บผลไม้ป่าขายพี่หน่อย อยากกิน <laughs> ผลไม้ป่าไม่มีเลยช่วงนี้อะ ไม่มี น้องฝนยังไม่ได้เข้าป่าเลย ไม่รู้จะเจอผลไม้อะไรในป่าหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวรอให้เข้าป่าก่อนนะคะ ในเมืองลาเซียวเป็นยังไงบ้างน้องฝน ก็เป็นยังไงในเมือง ถ้าลาเซียวในเมืองจริงๆ อะ โอ้ สวยมาก บรรยากาศก็คือ โอ้ สวย สวยดีมากๆ เลยอะ มันเหมือนคล้ายๆ เหมือนบ้านเราเนี่ยแหละ สวยมาก แต่ความปลอดภัยอะไรต่างๆ นี่ก็คือสู้ประเทศไทยไม่ได้ ระเบียบอะไรต่างๆ นู่นนี่นั่นเนาะ น้ำฝนมีพัดลมยังคะ พัดลมมีอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำฝนไลฟ์สดจากที่ไหนคะ คาราวิสุ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านหินคามค่ะ หน้าบ้านเจ้า สวัสดีค่ะ ปลาที่พม่าไม่เหมือนปลาบ้านเราเลย ใช่ ปลาที่พม่าไม่เหมือนอะ มันก็เหมือนกัน แต่ฝั่งนู้นอะปลามันจะไม่ใหญ่ แล้วก็ปลาของเขาอะจะอร่อยมาก ไม่เหมือนฝั่งบ้านเราเนาะ ฝั่งบ้านเราก็เหมือนกัน แต่ว่าฝั่งบ้านเราเนี่ยมันเริ่มสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว แต่ฝั่งนู้นยังมีอยู่ค่ะ ปลาจุที่มันเป็นลายๆ อันนั้นน่ะ อร่อยมากๆ เลยนะ ที่น้องฝนไปหา ที่ไปจับอะ แต่ก็ฝั่งนี้ก็มีแต่มันน้อยค่ะ สายขับค่ะ น้องฝนน่ารักมากครับ ไทยอีสาน ขอบคุณค่ะ ติดตามตลอด ขอบคุณค่ะ ถ้าทายไปแล้วไม่ตอบไม่เป็นไร ตอบนะ พยายามตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ปลาที่พม่าไม่มีก้างจริงหรือเปล่า มีค่ะ มันก็เหมือนกับปลาอะไร ปลาอะไรที่มันไม่มีก้าง <laughs> มีอะไรเอามาขายเลยครับ ได้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ศึกษาดูก่อนนะคะ ว่าจะเอาอะไรเอามาขายอีกนะคะ ว่าจะทำของกินหรือว่าเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ นะคะ ก็เดี๋ยวรอก่อนเด้อเจ้า จะเอามาขายให้แน่นอนจ้า เขาอาเก็บนะ เห็นแต่อยู่ใกล้บ้านน้องฝนไหม ใกล้น้องฝนไหม น้องฝน มันก็อยู่ใกล้อยู่นะ อยู่ใกล้อยู่ แต่ว่าไม่ไกลมากจ้ะ ก็คือในหมู่บ้านนั่นแหละค่ะ สวัสดีค่ะ อยากให้ไปถ่ายคลิปอีสานบ้าง โอ้ ถ้ามีโอกาสน้องฝนจะไปนะคะ หน้าหนาวนี้อยากเห็นน้องฝนไปตามเคสจะเลย ได้เลยจ้า ปลาที่พม่าเดินไหว <laughs> ปลามันก็ต้องว่ายสิ มันจะเดินได้ยังไง <laughs> กระไถเนี่ยมาส่งกำลังใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ เห็นน้องสนุกพี่ก็ดีใจ ขอบคุณค่ะ น้ำผึ้งยังมีอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆ คนไหนที่อยากได้น้ำผึ้งก็สามารถทักเข้ามาเพจ Namfon Khondoi ได้เลยนะคะ ก็ยังส่งเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ค่อยได้โพสต์ขายอะไรต่างๆ อย่างนี้นะคะ ใครสั่งน้ำผึ้งแล้วดีมาก ขอบคุณค่ะ เศร้าน้ำฝนมีพัดลม พัดลมบ้านใครไม่มี บ้านพี่ๆ ก็ต้องมีสิคะ พัดลม ถ้าไม่มีพัดลมอ่ะ มันก็ร้อน วันนี้น้ำฝนเอาน้ำผึ้งมาโชว์ไหม ไม่ได้เอาน้ำผึ้งมาโชว์ วันนี้ก็คือตั้งใจมาไลฟ์สด อยากจะให้พี่ๆ รู้ว่าน้ำฝนกลับมาที่ไทยแล้วนะ อะไรอย่างนี้ เพราะว่าบางคนก็ยังไม่รู้ว่าน้ำฝนอยู่ไหนอะไรยังไงใช่ไหม ก็คือกลับมาที่ไทยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะได้ชมคลิปในเทอไทยอะไรต่างๆ แบบนี้เนาะ จะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ อยากให้ไปหารถด่วนกับน้องๆ จังเลย ได้ ทำคลิปจะจักจั่นครับน้องฝน ได้จ้า แฟนอังกฤษแปลว่าพัดลม อ๋อ ค่ะ ยังไม่มีจ้า น้องฝนยังไม่มีแฟนเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่คิดเลย ก็คือทำงานไปก่อนนะคะ ทำงานไปให้สนุกสนุกสนุกไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้ามีเมื่อไหร่ โอ้ ยังไม่รู้เลย <laughs> อยู่ที่ไหน อยู่เทอไทยค่ะ เข้าในนางงามหรือยัง นานแล้วนะคะ พี่เสือจาก กทม. มาให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณที่พี่ๆ ทุกคนยังไม่ลืมน้องฝน แล้วก็ยังคอยติดตามให้กำลังใจกันตลอดนะคะ คืนนี้น้องฝนก็จะลาไปแล้วนะคะ ก็อยากให้รู้ว่าน้ำฝนกลับมาแล้วนะ มาอยู่ในเทอไทยแล้วนะคะ ก็คือคืนนี้ก็คือขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยอย่าลืมรอชมคลิปน้ำฝนนะคะ พรุ่งนี้จะบอกว่ามีอะไรแปลกๆ ในคลิปอะ จริงๆ แล้วก็มีผู้ชายเขาทำกับข้าวให้น้องฝนกินด้วยนะพรุ่งนี้อะ ไม่ใช่ผู้หญิงด้วยนะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ส่งอันนี้ให้นะคะ สติกเกอร์เหรอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ <laughs> อย่าไปอีกนะ อยู่บ้านนั่นแหละ ใช่ ไม่ไปไหนแล้วค่ะ ต่อไปก็คือไม่ไปไหนแล้ว ไปไวจันทร์นิดเดียว อย่าไป <laughs> โผล่มาครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียวเนาะ <laughs> ไม่ให้ไป <laughs> ตอนแรกว่าจะลงไลฟ์แล้วเนี่ย แป๊บเดียว คิดว่าเดี๋ยวไลฟ์สดนานๆ เดี๋ยวพี่ๆ จะเบื่อ ราตรีสวัสดิ์จ้า พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามดูกันไปยาวๆ นะคะ เจอกันพรุ่งนี้เด้อทุกคน คืนนี้น้ำฝนก็จะไปกินข้าวแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลย หิวข้าว <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่กินข้าวแล้วอ่ะ หิวข้าวมากเลยตอนนี้ <laughs> ไม่ไปจริง ใช่ ยังไม่ไปค่ะ ตอนก็คือน่าจะไม่ไปไหนแล้วแหละ ไม่มีแพลนที่จะไปประเทศไหนแล้วนะคะ ก็คืออยู่แต่เนี่ยแหละค่ะ อยู่แต่เทอไทย งบหมดแล้ว ไม่มีแล้ว คนสวยอะไรนะ คนยายคิดถึงจ้า คิดถึงเหมือนกันเลยค่ะ คิดถึงทุกคนเลยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็หลับฝันดีนะจ๊ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจน้ำฝนนะคะ ไปละ บ๊ายบาย